ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงและตกใจกันหนักมากเลยครับ เมื่อแบงค์ ปิยะวัฒน์หรือแบงค์ปิ ยูทูบเบอร์ชื่อดังครับที่มีผู้ติดตามกว่า 1.62 ล้านคนนะครับก็ได้โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล สภาพก็เต็มไปด้วยผ้าพันแผลทั่วร่างกายนะครับ โดยเจ้าตัวก็ได้อัปเดตครับว่าขอบคุณทุกกำลังใจครับ ตอนนี้ยังโอเค อาการทั่วไปคือเจ็บแผลมากๆ ประมาณ 40% ทั่วร่างกาย หลายคนถามก็ไปโดนอะไรมานะขออนุญาตบอกที่นี้เลยนะครับ ว่าเกิดอุบัติเหตุจากความผิดของแรงดันอากาศในถังออกซิเจน และผมดันเดินอยู่บริเวณนั้นพอดีเลยครับ แรงกระแทกแบบเต็มๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะรีบหายไปถ่ายคลิปโดยเร็วที่สุด ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผมยังไหว ซึ่งก็มีเพื่อนเหล่ายูทูบเบอร์ดังนะครับอย่าง Sprite SPD เนี่ยก็มีการไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าคนบันเทิงครับเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจมากมาย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ